สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็เห็นน้องมิวอยู่ใน Earth Three map ของพี่อันก็เป็นธรรมดานะที่น้องมิวจะสิงอยู่ใน map ของพี่อันอยู่ตลอดเวลา แต่ที่เราจะจอยเข้าไปในวันนี้ เราจะไม่ได้ชวนน้องมิวทะเลาะเหมือนเช่นเคย แต่เราจะไปเคลียร์กับน้องมิว ก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าพี่อยากให้พี่อะดีกับน้องมิวหน่อย แต่ประวัติน้องมิวทำกับเรานี่ก็คือไม่อยากจะดีด้วยอะแต่มันเป็นคำขอของ เอฟ ซี ไง เราก็จะดีกับน้องมิว เพราะว่าอีกไม่กี่วันเราจะไปหาน้องมิวที่บ้านกัน พี่อันบอกว่าจะชวนพี่เนี่ยไปบุกบ้านพี่คิวเพื่อนของพี่อันแล้วก็จะไปเจอหน้าน้องมิวด้วย แต่ไม่รู้นะว่าวันที่เท่าไหร่ก็คงหลังสงกรานต์นู่นแหละ โอเค จอยน้องมิวเข้าไปเลย โอเคค่ะ ก็เห็นน้องมิวอยู่ในแมปปกติเช่นเคย โอเค กดเข้าเลย อุ้ย เข้ามาก็มืดค่ำเลย ต้องปรับเวลาใหม่หน่อยแล้ว โอเคค่ะ เราได้ปรับเวลาใหม่แล้วเป็นแปดโมงเช้าเพื่อให้แมปสว่างขึ้น ก็หาน้องมิวก่อนแป๊บนึง น้องมิวอยู่ไหน อันนี้เราไปเคลียร์นะ ไปเคลียร์กับน้องมิว นี่ไง อยู่ใกล้ๆนี่ไง โอเค อุ้ย ไม่ต้องไปหายากแล้ว น้องมิววิ่งมาหาเราเลย โอเค โอเค เฮ้ย พิมพ์หอยไม่ได้ มา หอย หอย หอยเอ้ย มานี่ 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 หอย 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 มานี่ โอ้ พี่มิว เลิกกับพี่อันหรือยังครับ เอ้ยเอ้ย เด็กพวกนี้มันตกข่าวแน่ๆเลย เออ ปะปะหอย มานี่ มานี่ มา มา มาปะมา มานี่ มานี่ บินตามมานะ บินตามมานะหอย เอาอีหอยไม่มา หอยมานี่ มานี่ มองเห็นเราหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย ถ้าพิมพ์ตรงเนี้ย เดี๋ยวน้องๆเห็นไง ดึงมาดีกว่า น่ะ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  มาแล้วมาแล้วทุกคน ใช่หรือเปล่า ใช่น้องหอยหรือเปล่า ทำไมมีสายลุงแบบนี้ด้วย อ๋อ เพิ่งเคยเห็น นานทีนะเราเข้าแมปมาไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้ จะพิมพ์ตรงนี้เด็กก็จะเห็นอะไรว่ามา <laughs> ไปชน ไปชนจริงหรือเปล่า โอ้ ชนจริงด้วย จะพิมพ์อะไรดี เราว่าจะคืนดีกับน้องมิว ความจริงก็คือเราต้องให้น้องมิวดีมาคืนดีกับเรา ไม่ใช่เราไปคืนดีกับน้องมิว สงก็พิมพ์ไม่ได้อ่ะ อู้ไอเอาไง เอาไง อ๋อ แชท แชท แชทหาส่วนตัว เงียบอ่ะ เสียเวลาว่ะ โอ้ย แชท แชทส่วนตัวดีกว่า โอเค โอเค ไม่อยากให้เด็กๆในแมปรู้ เอาเป็นแชทส่วนตัวแล้วกัน เออ แชทส่วนตัว มีอะไร น้องมิวบอกว่ามีอะไร พี่อั๋นน่ะ จะไปหาวันสงกรานต์ อืม พี่อั๋นจะไปหาวันสงกรานต์ ฮะ หาใคร หาพี่คิว ไม่ได้ไปหาน้องมิว หาพี่คิว แล้วอยากดีกันก่อน เออ อยากดีกับน้องมิวก่อนน่ะ ถ้าไปเจออ่ะกลัวจะหยุมหัวกันก่อนไงจริงเหรอหลอกกันหรือเปล่า อย่าหลอกให้ดีใจนะ แสดงว่าพี่คิวยังไม่บอกน้องมิวสินะ เออ คงจะยังไม่บอกจริงๆล่ะ เพราะว่าการไปหาพี่ชายนี่ ถ้าน้องมิวรู้ก็คง เอ้ย ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะคิดเลย ไปจริง จะถ่ายรูปด้วย มาให้ เอฟ ซี ดู เอื้อ มาให้ เอฟ ซี ดู อ้าว พี่อั๋นมาคนเดียวใช่ไหม ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ เขาอะมากับแฟน เราเป็นคือแฟน <laughs> เอาไหม ไม่ เรา เราเป็นคือแฟน เราจะพิมพ์ว่าเราคือแฟน เออ เราคือแฟน เธอมาด้วยทำไมแค่พี่อั๋นก็พอมั้ง อืม ทำไมอะทำไมอะเขาไปกับแฟน เขาเรื่องดีกว่า ฉะนั้นจะมาดีด้วย เออ ฉะนั้นจะมาดีด้วย จะมาทำคลิปด้วยกัน
Okay.
และห้ามพูดคำหยาบด้วย เข้าใจไหม การที่จะทำคลิปให้เด็กๆดูนะ เขาห้ามพูดคำหยาบ ถ้าชวนน้องมิวมา โอเค เซนเซอร์ก็ได้ ถ้าน้องมิวพิมพ์คำหยาบ โอเค โอเค เอาไง นี่เงียบ โอเค ก็ได้ โอ้ ทุกคน น้องมิวเขาจะเป็นเด็กดี เขาจะไม่พิมพ์คำหยาบ และถ้าเราไปเจอเขา เขาจะไม่มาหยุมหัวเราแล้ว <laughs> อย่าหลอกกันนะ โอ้ ไม่หลอกหรอก เออ ไม่หลอกหรอก จะทำให้เป็นคนดังด้วย ใช่ ถ้าอยู่ในคลิปของพี่ข้าวหุงนะ น้องมิวนี่จะกลายเป็นคนดังทันทีเลย จำไว้นะทุกคน น้องมิวนี่เขาจะไม่พิมพ์คำหยาบ เขาจะแบบสุภาพ แล้วก็เป็นเด็กดี แล้วก็ถ้าเราจะให้เขาทำอะไรเขาก็ทำตามที่เราบอก โอเค
Okay.
เขาจะไม่ด่าเรานะ เขาจะไม่ด่าเรา ถามมาอีกครั้งหน่อยสิ จะไม่พิมพ์คำหยาบแน่ๆใช่ไหม ทำไมเงียบ เงียบนาน ไม่พิมพ์ก็ได้ เออ ไม่พิมพ์ก็ได้ แสดงว่านึกในใจได้สินะ อีมิว อีห้อย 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 ว่าจะเปิดไมค์เป่าซะหน่อย อดใจไม่ได้อ่ะ เอ้ย แกล้งน้องมิว อย่าแกล้งน้องมิวมากๆเลย ทำไงดี ขออะไรอย่างได้ไหม ขออะไรอะ เออ ขออะไร ถ้าพี่อั๋นมาขออยู่กับพี่อั๋นได้ไหม ส่วนเธอก็อยู่กับพี่คิวได้เลย เออ ไม่ ไม่ มันต้องไม่อยู่แล้วสิ เออ ไม่ไม่ จะปล่อยแฟนไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นได้ยังไง เออ แค่นี้ก็ไม่ได้
Oh no!
ฮะ งั้นกูก็พิมพ์คำหยาบได้สิ อ้าว แสดงว่าถ้าเราทำคลิปเขาพิมพ์คำหยาบมาแลกกับพี่อั๋นอยู่กับน้องมิวหนึ่งวัน ใครจะไปยอมให้แฟนตัวเองอยู่กับผู้หญิงคนอื่นได้พิมพ์เลย จะตัดออกก็ได้ เออคำหยาบอ่ะจะตัดออกก็ได้ ถ้าแบบมันหยาบเกินอ่ะน้องๆ ถ้าคำไหนหยาบเกิน เราก็จะตัดคำหยาบนั้นออกไป โอเค ถ้าพิมพ์บอกว่ากูมึงอะไรก็ก็ถือว่าปกติอ่ะ YouTube เขาไม่แบนคำว่ากูมึงอยู่แล้ว โอเค โอเค พิมพ์ตลอด เฮ้ย งั้นตกลงดีกันนะ โอเค โอเคนะ พิมพ์ไปเลยคำหยาบอ่ะ มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วแหละ คนแบบชอบพูดคำหยาบไง ก็มันห้ามไม่ได้อ่ะ ก็ได้ โอเค ดีกันแล้ว โอเคค่ะทุกคน น้องมิวสัญญาแล้วนะว่าจะดีกับเรา จะไม่แกล้งเราไม่เกลียดเรา แต่เราจะไม่สัญญาหรอกนะว่าเราจะไม่แกล้งน้องมิว <laughs> ติดกับแล้วน้องมิว ดีกันแล้วนะ อย่าลืมนะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะถ่ายตอนที่พี่ไปเที่ยวกับพี่อันบ้านพี่คิว โอเค โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปะ ไปเล่น Brookhaven กันปะ ปะ